five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ราคาทองคำลงแรงจริงนะครับ และภาพ Time Frame Day มีจุดเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ราคานะครับได้มีการเบรกแนวรับที่สำคัญลงมานะครับ นั่นก็คือบริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบ ครับ โดยตอนนี้ราคาทะลุลงมาถึงระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ และมีแนวโน้มนะครับว่าจะไปต่อด้วยนะครับ หลังจากที่มีคำสั่งศาลครับ เบรกคำสั่งของทรัมป์นะครับ ในเรื่องของภาษีศุลกากรครับ ที่จากเดิมนะครับ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศาลบอกว่าอำนาจของทรัมป์นะครับ เหนือขอบเขตนะครับ แล้วก็สั่งระงับนะครับ มาตรการของทรัมป์ไปนั่นเอง นี่ก็เป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ทำให้ดอลลาร์นะครับ กลับมาแข็งค่ามากยิ่งขึ้น และกดราคาทองคำลงมาในเช้านี้ครับ อ่ะ มาดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้เราเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมุมมองสักนิดนึงนะครับ ว่าเออการเล่นหน้าช้อนหรือ buy ขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องมีเสียวนิดนึงนะ เพราะว่าไอ้คำสั่งเรื่องภาษีเนี่ยนะครับ ที่ศาลเบรกเนี่ย โอ้โห มีนัยยะอย่างมากๆนะครับผม แต่เรามาว่ากันด้วยเรื่องของเทคนิคกันดีกว่าครับ ว่าเออเทคนิคมันมองไงดีนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรที่ไม่ใช้ก่อนเลยนะวันนี้โซนสามสองแปดศูนย์ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลบเลยนะฮะ วันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เราหาจุด sell ดีกว่าครับ จังหวะนี้เราต้องหาจุดเด้ง sell นะฮะ เด้ง sell ตรงไหนบ้างล่ะที่จะได้เปรียบในวันนี้ อ่า จุดแรกนะครับ จุดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ breaker block นะครับ ที่มีการส่งราคาลงไปนะครับ มันก็คือจุดที่เบรกลงไปนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆ คือจุดนี้เลยนะ นั่นคือราคา สามพันสองร้อยแปดสิบสอง นะครับ จนถึง สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ตีซะว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ได้นะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับผม มีตรงไหนอีกนะฮะ มีชุดนี้อีก โอ้โห ตอนลงมานี่มีทิ้งเต็มไปหมดเลยนะครับ ร่องรอยของการลง ชุดนี้นะครับ สามพันสามร้อย นะครับ และก็ชุดนี้เลยนะครับที่เป็น order block ส่งลงมาจริงๆ จุดนี้น่าสนใจมากที่สุดละนะครับ นั่นก็คือ สามพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ทิ้งราคาลงมาจุดนี้สวยมากๆครับ ส่วนใครนะครับที่จะรอสำหรับ buy นะฮะ เราก็จะมีโซนเก่านะที่เราตีไว้นะครับ โซนนี้ที่เป็น breaker block จุดแรกนะ ถ้าราคาลงมาเนี่ยก็อาจจะพิจารณาเด้งนะครับ buy buy ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักหรือความหนาแน่นมากนักนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ แต่ buy ได้นะครับ คือโซน สามพันสองร้อยสามสิบ นะครับ จนถึงโซน สามพันสองร้อยสามสิบหก ครับ ถัดลงมาเลยนะฮะตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็น order block ที่ส่งราคาขึ้นไป บวกกับ gap ราคาที่อยู่จุดตรงนี้นะครับ น่าจะมีการ fill เติมเต็มนะครับ และสามารถขึ้นแรงได้นะครับสำหรับผมนะ นั่นก็คือโซน สามพันสองร้อย นะครับ จนถึง สามพันสองร้อยสิบ แล้วก็มี breaker block อีกชุดชุดหนึ่งนะครับ ที่ตัดลงมาตรงนี้นะเพื่อนๆ นั่นก็คือ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และโซนสุดท้ายนะครับ ผมให้ตรงนี้เลย นี่คือก้อนนี้นะครับ ขอเป็นไส้ตรงนี้ที่มาเกี่ยวละกัน นั่นก็คือโซนนี้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ จนถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ โซนนี้นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าลงมานะครับ สามารถพิจารณา buy ได้ ผมจะเห็นได้ว่าผมอ่ะให้เผื่อหมื่นจุดเลยนะครับ ในวันนี้ทั้งขึ้นและลงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีไม่ปกติมากๆนะครับ เราต้องมีการเผื่อสักนิดหนึ่ง แล้วก็ถ้าราคาหลุดแต่ละกรอบโซนไปนะครับ สักประมาณ สามร้อย จุด ห้าร้อย จุดต้อง เอส แอล นะครับ เพราะว่าราคามีโอกาสไหลต่อได้แรงมากนะครับผม อ่ะ เบื้องต้นเราตีลูกศรก่อนนะ โซนแรกนะครับ ถ้าจะ buy นะครับ สามพันสามร้อยสามสิบหก นะครับ ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบ อีกอันหนึ่งก็คือ สามพันสองร้อย โดยประมาณนะฮะ แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า และปิดด้วยโซน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ แต่ถ้าใครรอ sell นะครับ มาพิจารณา sell โซนแรกของเราคือ สามพันสองร้อยแปดสิบ เนาะ เปลี่ยนจากแนวรับนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ โซนนี้ก็น่าสนใจนะครับผม สามพันสามร้อย ไล่ขึ้นมา โอเคครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ยังไงก็เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้น่าจะมีอาการรุนแรงครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกับผมตรงๆนะครับ สามารถสแกนนะครับไลน์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้ description ก็ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ